คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ ศึกษาเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอันเกิดจากลิง ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัยมงคลชัยรบ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายนิคมบุญวิเศษ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สอง นายทรงยศรามสูตร รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่แปดนำคณะกรรมาธิการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอันเกิดจากลิง ในพื้นที่วัดพระบาทน้ำพุ ตำบลเขาสามยอด และสถานอนุบาลลิงสวนลิง ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีพระราชวิสุทธิประชานาถ หลวงพ่ออลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ทั้ง ห้า เขตรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคประชาชน ให้การต้อนรับและให้ข้อมูล คณะได้เดินทางไปยังสถานอนุบาลลิงสวนลิง ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อลงพื้นที่ศึกษาดูงาน การบริหารจัดการสถานที่ดูแลลิง ภายใต้การกำกับดูแลของเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการหารือ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับแนวทางในการบริหารจัดการสถานที่ดูแลลิง และรูปแบบการบริหารดูแลลิงของสถานอนุบาลลิง ตลอดวิเคราะห์ความพร้อมจุดแข็งและจุดอ่อนของพื้นที่ในการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาลิง ด้านนายชัยมงคลชัยรบ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่ง กล่าวว่าต้องเข้าใจประการแรกก่อนว่าคณะกรรมาธิการมีหน้าที่แสวงหาข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในครั้งนี้ได้เห็นตรงกันในชั้นกรรมาธิการว่าลิงลพบุรีนั้นเป็นปัญหาและปัญหาเกิดจากระเบียบทางราชการ งบประมาณ และบุคลากร ซึ่งเรื่องระเบียบข้อกฎหมายนั้น ทางคณะกรรมาธิการได้ยื่นหนังสือเข้าไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะเสนอกฎหมายต่อสภา แต่ยังติดปัญหาเล็กน้อย เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งต้องถึงท่านนายกรัฐมนตรี ส่วนเรื่องระเบียบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แม้ว่าอยากจะทำหรืออยากจะแก้ไขปัญหา แต่ระเบียบไม่เปิดช่องให้ ก็ได้คุยกับคณะกรรมการกระจายอำนาจไว้ส่วนหนึ่ง คือคณะกรรมการกระจายอำนาจต้องไปแก้ไขระเบียบ เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ เมื่อมีอำนาจหน้าที่ก็สามารถตั้งงบประมาณได้ เชื่อมั่นว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น น่าจะทำงานได้รวดเร็วกว่าส่วนกลาง เนื่องจากมีงบประมาณขอแต่อำนาจและหน้าที่เข้ามาเท่านั้นยิ่งท่านนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี
ในความของพี่น้องประชาชน ท่านตามเรื่องนี้มาโดยตลอดและท่านก็มองออกว่า ถ้าแก้ไขปัญหา
เป็นคนลพบุรีและท่านพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนส่วนเรื่องการทำหมันทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแจ้งว่ายังขาดบุคลากรที่ประสานงานไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อขอบุคลากรจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเพื่อขอบุคลากรจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาสนับสนุนซึ่งทางกระทรวงเกษตรแจ้งว่าการทำหมันลิงต่างจากการทำหมันวัวควายจึงต้องหาทางว่าจะทำเช่นไรที่จะเกิดความร่วมมือระหว่างสองกระทรวงซึ่งปัญหาลิงลพบุรีนั้นเป็นปัญหาใหญ่ถ้าสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องลิงได้สิ่งต่างๆจะตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้าต่างๆพี่น้องประชาชนก็จะมีอาชีพมีรายได้อยู่ดีกินดีต้องขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีทั้งห้าท่านที่ได้ใส่ใจปัญหาของพี่น้องประชาชนและตามเรื่องนี้มาโดยตลอดหากจังหวัดลพบุรีแก้ไขปัญหาเรื่องลิงได้สำเร็จก็จะเป็นต้นแบบแก่จังหวัดอื่นๆ
ของลิงได้นั่นเท่ากับว่าการเปิดประตูสู่การพัฒนา